Alpha.
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ B-inside ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่ Bobby ครับมาเจอคุณเร็วกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ มีการเปิดตัวครับ กล้องตัวใหม่ล่าสุดของ Sony นะครับ กับ Sony Alpha เซเว่น ซี หรือว่าเป็นกล้อง Compact Mirrorless ล่าสุดจาก Sony นะครับ ที่ผมเองเนี่ยจริงๆแล้วรอคอยกล้องตัวนี้มานานมากๆนะครับ เนื่องจากว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยใช้กล้อง Sony เอ เซเว่น มานานพอสมควรครับ ประจำการมานานมาก แล้วก็ System ของ Sony Lens ของผมก็มีค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ ก็เลยยังคิดว่ายังไม่อยากจะย้ายค่าย แต่อยากจะเปลี่ยน body นะครับ แต่ว่าครับเรื่องของเรื่องครับ หลังจากที่ตื่นเช้ามาครับ ได้อ่านสเปค ได้เห็นบล็อกเกอร์หลายๆท่านจากต่างประเทศนะครับ ได้เห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านจากต่างประเทศ ได้ลองใช้กล้องตัวนี้จริงๆจังๆแล้วนะครับ เกิดข้อสงสัยหลายๆข้อขึ้นมาครับ ด้วยจำนวนพิกเซล ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เท่ากันกับ Sony เอ เซเว่น นะครับ มีการสั่นมาในตัวเครื่อง แต่ว่า ด้านจอครับ ในส่วนของจอนะครับ ในจอเนี่ยที่ flip กลับมาได้เนี่ย กลับใช้งานในส่วนของการ touch screen ได้ไม่เต็มระบบในเมนูใหม่ของ Sony นะครับ ทำให้เกิดข้อสงสัยครับว่าผมเนี่ยควรจะเปลี่ยนสำหรับ body ดีไหมนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าหลายๆ หลายๆ ครั้งครับออกไปทำงานในในการทำงานในส่วนของการทำงาน on การทำงานแบบลงถ่ายภาพลงใน Facebook ถ่ายภาพลง Instagram หรือว่าทำ YouTube หรือว่าจะทำคลิปวิดีโอสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มักจะหยิบกล้อง Sony ออกไปเป็นประจำนะครับ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะเปลี่ยนดีไหมในเมื่อสเปคมันไม่ต่างกันมาก มีแค่กันสั่นเข้ามาแค่นั้นเอง แล้วตัวโดยโดยส่วนตัวผมนะผมก็ไม่ได้ใช้กันสั่นเท่าไหร่ว่าถึงแม้จะออกไปทำงานนะครับ ก็จะติดถึงแม้จะถ่ายถึงแม้ตอนไหนจะถ่ายวิดีโอเนี่ยผมก็จะติด gimbal ไปด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะเปลี่ยน system ดีไหมได้อ่านหลายๆอย่าง ได้คิดดูแล้ว เอ๊ะ มาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟังดีกว่านะครับ เพราะว่าในช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆหลายคนครับ ถามผมว่า เอ๊ะ กล้องตัวใหม่ของ Sony เป็นไงบ้างกับ Sony A เซเว่น ซี ผมเรียกตรงนี้ก็แล้วกันครับ ง่ายๆ A เซเว่น ซี นะครับ น่าสนใจไหม ดีไหม บ๊อบบี้รู้สึกยังไงกับการเห็นมันครั้งแรก โดยที่ยังไม่ได้จับ ยังไม่ได้จับสัมผัสตัวจริง ไม่ได้ลองใช้งานจริงๆ เห็นมาแล้วการทำงานจากการทำงานของมัน กับคำบอกเล่าของคนอื่นเป็นยังไง คือที่สำคัญผมนั่งดูดูว่า เอ๊ะ ข้อแรกที่ผมคิดก็เลยก็คือทำไมถึงไม่มี Electronic Shutter Silent Shutter มาให้นะครับ ทำให้มันมีเสียงชัตเตอร์เหมือนกับเจ้ากล้องตัวนี้ของ Sony เลยครับ เนี่ยครับนี่คือเสียง ที่ไม่มี electronic shutter ของ Sony นะครับก็คือเป็น Sony เอ เซเว่น ตัวแรกที่ผมใช้งานอยู่นะครับก็เลยทำให้คิดว่าโอ้โห ถ้าเราจะย้ายไปกล้องตัวนี้ที่มันรวมร่างกันระหว่างกล้องเอ่อ เอ เซเว่น กับกล้องเอ่ออะไรนะ เอ หกพันสี่ เอ หกพันหก เอ หกพันห้า อะไรที่ของ Sony เนี่ยเป็นการรวมร่างกันเอา body ขนาดนั้นมาใส่ความสามารถของกล้อง fullfame เอ๊ะคุ้มกันไหมเพราะว่า System Lens มันจริงๆแล้วเนี่ย System Lens ของเอ่อ fullfame เนี่ยไม่ได้เบาเลยนะฮะมันก็หนักพอสมควรนะครับถ้าเราจะพกเลนส์พกเลนส์ไปหลายๆระยะสมมติอยากจะไปออกไปถ่ายข้างนอก อ่ะง่ายๆพกห้าสิบมิลลิเมตรไปหนึ่งตัวพกแปดสิบห้าไปสักตัวหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้พกอะไรอื่นเลยนี่คือเลนส์ที่ผมเอาไปออกไปออกไปถ่ายถ่ายเล่นๆโดยทุกๆวันนะครับพกไปแค่สองตัวก็คือห้าสิบมิลลิเมตรกับแปดสิบห้ามิลลิเมตรก็ไม่เบานะครับไหนจะถ้าหากว่ามีวิดีโออีกก็อาจจะติด gimbal ไปอีกตัวหนึ่งจากการติด gimbal แบบเอาโรนินไปสักตัวหนึ่งก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เหมาะไหมถ้าจะย้ายไปโซโซถ้าย้ายไป Sony เอ่อ A7C ตัวนี้นะครับคิดไปคิดมาแล้วมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างในในในมันมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้เหมือนกับ Sony กักสเปคมาพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการ การใช้งานจอ flip ได้ของ Sony ที่เป็น touch ที่เป็น touch screen ที่จอ flip ได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการ touch screen แบบเต็มระบบในเมนูใหม่ของ Sony นะครับทำให้รู้สึกว่าการที่ Sony ทำแบบนี้เนี่ย เหมือนกับกำลังทำอะไรบางอย่างผมเองก็ไม่แน่ใจ เลยคิดว่าเอ๊ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ด้วยในส่วนของกันสั่นที่โดยโดยทั่วไปแล้วผมยังไม่ไว้ใจในส่วนของการใช้กันสั่นนะครับโดยที่ไม่มี gimbal นะครับเพราะว่า โดยเซ็นเซอร์ระบบ full frame เนี่ย ต้องใช้ความสามารถพอสมควรในการเดินถ่ายแบบที่ค่อนข้างจะ smooth นะครับโดยสำหรับตัวผมนะครับคนอื่นผมไม่แน่ใจแล้วคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะย้ายไป full frame ที่เลนส์ค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรเนี่ยกับ body ตัว Alpha เซเว่น ซี ตัวนี้เนี่ยเหมาะกันไหมนะครับก็มีข้อเปรียบเทียบหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมในช่วงเช้าที่อ่านแล้วก็ในช่วงเช้าที่ดูรายละเอียดต่างๆผ่านบล็อกเกอร์ต่างประเทศรวมถึงยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะครับที่สำคัญมันมีจุดอะไรหลายจุดที่ผมมาฉุกคิดว่าเอ๊ะเราจะอยู่กับกับกล้องตัวนี้ต่อไปดี สำหรับคุณคุณที่ ยังไม่มี full frame เลยอยากจะเข้าสู่โลก full frame นะครับก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณมี full frame อยู่แล้วนะครับ งานหลักก็เอาไปถ่ายรูปเล่นๆครับถ่ายรูปเล่นๆออกไปถ่ายรูปแล้วก็เอาลงโซเชียลบ้างแบบผมนะครับถ่ายรูปแบบเอาลงลง Facebook ลง Instagram แบบผมเนี่ยก็คิดว่า ยังไม่ถึงขนาดที่ต้องเปลี่ยน body สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็รวมไปถึง งานวิดีโอที่โดยทั่วไปแล้วเวลาผมถ่ายวิดีโอก็จะ ทำงานคนเดียวนะครับก็ตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ ใส่ขาตั้งกล้องหรือไม่ก็บางทีก็อาจจะใส่ gimbal บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่า เอ๊ถึงเวลาหรือยังเพราะว่าพอร์ตมันเนี่ยก็ยังไม่มีไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความใหม่ความใหม่ความว้าวอะไรมากเลยครับก็มีทั้งพอร์ตเอ่อไมค์พอร์ตหูฟังเหมือนกันมี ยู เอส บี Type C มีเอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกันนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกล้องที่มีการพัฒนามาเยอะพอสมควรมีการเปลี่ยนรูปแบบของ body พอสมควรนะครับเป็นการรวมร่างรวมความสามารถหลายๆอย่างแต่มันว้าวไหมสำหรับผมในตอนนี้หลังจากที่รอมันมานานนะครับรอแบบตั้งแต่ว่ามีข่าวมาใหม่ๆผมก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ใช้กล้อง Sony เอ เซเว่น อยู่ ในการทำงานหลายๆอย่างในการถ่ายคลิปเล่นๆการทำ YouTube เล่นการทำ YouTube ในช่องของผมหรือว่าจะการถ่ายรูปลง Facebook ถ่ายรูปลง Instagram ผมก็ยังใช้กล้องตัวเดิมอยู่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มันถึงเวลาหรือยังถึงเวลาจริงๆหรือเปล่าที่ผมจะลองใช้ Compact ที่มันเป็น Full Frame จาก Sony ที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆนะครับเพราะเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดจาก Sony นะครับเนื่องจากว่า ทั้ง body ที่มันเล็กลงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เบามากนะครับถ้าหากว่าเทียบกับเจ้า เอ เซเว่น ตัวแรกที่ผมใช้อยู่นี่ตัวนี้ถือว่าเบามากแล้วก็ในส่วนของการทำงานเนี่ยผมว่ามันตอบตอบโจทย์พื้นฐานของการทำงานของผมในหลายๆอย่างเกือบจะครบเกือบจะครบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานในส่วนของ YouTube Creator ที่ผมทำอยู่แล้วก็ทำช่อง YouTube ที่ผมทำอยู่ก็ยังทำแบบนี้อยู่นะครับรวมไปถึงการทำงานหลายๆด้านซึ่งเจ้า Sony เอ เซเว่น ซี ตัวนี้เนี่ย ถามว่ามัน มันเหมาะกับงบประมาณที่ผมจะอยากจ่ายไว้ไหมถ้าหากว่าต้องเปลี่ยนตอนนี้ผมกำลังคิดว่า อาจจะพักรอไว้ก่อน เพราะว่าเอาต้องบอกตรงๆว่าเป็นการเป็นครั้งแรกที่ผม พูดถึงกล้องโดยไม่มีการได้สัมผัสจับไม่มีการประสบการณ์การใช้งานนะครับแต่ว่าเป็นการศึกษาแล้วก็รอรอรอดูมาตลอดแต่ว่าถ้ามันอยู่ในมือผมแล้วมันอาจจะเปลี่ยนใจผมก็ได้ว่าเอ๊ะกล้องตัวนี้ผมควรจะเปลี่ยนเลยไหม หรือว่าจะยังไม่เปลี่ยนดีนี่คือการ ลองมาพรีวิวให้คุณได้ฟังก่อนหรือว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่ามีหลายๆหลายๆท่านได้ถามว่าเฮ้ยบ๊อบบี้กล้องตัวนี้เป็นไงบ้างน่าสนใจไหมผมก็ว่าโดยโดยรวมแล้วน่าสนใจถ้าพี่ยังไม่ได้เข้าสู่โลกของ full frame ของ Sony นะฮะก็น่าสนใจแต่ถ้าพี่ มีกล้องมีกล้องอยู่แล้วยังไม่ได้แบบต้องการขยับตัวเองไปทั้งเท่าไหร่มี เอ พี เอส ซี Size ของ Sony อยู่ถึงแม้ว่ามันจะเงียบไปนะครับว่าจะเป็น Sony เอ หกพัน กว่าๆ หกพันสี่ หกพันห้า หกพันหก ถึงแม้ว่าช่วงนี้กล้อง Sony ในช่วงในช่วงของ เอ พี เอส ซี จะเงียบๆไปแต่ว่า ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ถ้าหากว่ายังไม่อยากจะแบก System Lens ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็รวมถึงเลนส์ที่มันหนักในส่วนของ การทำงานการใช้งานโดยทั่วไป user แบบ user คนธรรมดาทั่วไปครับไม่ใช่ช่างภาพมืออาชีพไม่ใช่ ช่างภาพที่ทำงานแบบจริงจังกับการทำงานนะครับก็คือคนทั่วไปที่ชอบการถ่ายภาพนะครับอยากจะถ่ายรูปบ้างถ่ายนี่บ้างถ่ายนั่นบ้างนะครับไปเที่ยวก็ถ่ายกันบ้างถ่ายรูปแฟนบ้างถ่ายรูปเพื่อนบ้าง คิดว่าต้องขยับไหม สำหรับการก้าวเข้าสู่ การใช้งาน body ใหม่ของ Sony A7C ผมคิดว่า รอคำตอบก่อนดีกว่าครับให้กล้องถึงมือกันก่อนแล้วก็ได้ลองใช้งานกันก่อนนะครับแล้วก็ดูซิว่ากล้องมันตอบโจทย์การใช้งานมากแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็คงต้องบอกว่าเป็นการพูดถึงในส่วนของการรู้จักโดย rumor นะครับการรู้จักโดยข้อมูลโดยทั่วไปแล้วก็รู้ถึงการรู้จักโดยอ่าน spec sheet การดู YouTube การทดลองการใช้งานของ user ของ user ของบล็อกเกอร์ต่างประเทศเนี่ยมันตอบโจทย์ของผมยังตอนนี้ต้องบอกว่ายังครับ Sony เหมือนกักสเปคเอาไว้พอสมควรเหมือนกักการใช้งานเอาไว้พอสมควรเหมือนจะใช้งานให้ง่าย user ทำงานคนเดียวใช่แต่ก็ไม่ใช่ถึงไม่ใช่ถึงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นครับผมเองก็คงจะต้องรอครับรอจริงๆรอว่ามันจะ เป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับกล้องตัวใหม่ของ Sony นะครับจริงๆแล้วลึกๆหวังๆนะครับว่าอยากจะให้มันออกมาตามโจทย์ที่ผมคิดเอาไว้จริงๆทุกอย่างมันมันตกมันมันใช่หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ body ที่เล็กนะครับเซนเซอร์ fullfame ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลโดยประมาณประมาณนี้ครับหรือว่าเอ่อเป็นเอ่อการประมวลผลตัวใหม่นะครับที่แบบเดียวทุกอย่างก็คือเหมือนเอ่อ Sony เอ เซเว่น Mark ทรี นะครับ เอ เซเว่น Mark ทรี ที่ เอ เซเว่น เอส Mark ทรี หรือเปล่าที่ไม่แน่ใจผมว่าเหมือนสเปคคล้ายๆตัวนั้นเหมือนกันโยนกล้อง เอ เซเว่น เอส Mark ทรี มาใส่หรือว่า เอ เซเว่น Mark ทรี มาใส่เอาไว้ในกล้อง body ของ Sony A7C นะครับแต่ว่าได้ body ที่เล็กลงแต่ว่า System อย่าลืมนะครับว่า ถ่ายภาพต้องมีเลนส์ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเลนส์ full frame ของ Sony ไม่เบานะครับหนักนะครับแล้วก็มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลนส์ที่เบาเนี่ย น่าจะมีไม่มากสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเลนส์ที่ต้องใช้งานแบบจริงจังเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรแล้วก็หนักพอสมควรเมื่อประกอบกับในส่วนของ body นะครับแล้วก็ที่สำคัญคิดว่า ถ้าหากว่ามีกล้องอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนไป มีกล้องอยู่แล้วเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยลองตอบลองถามตัวเองก่อนว่าเราได้ใช้มันหรือเปล่านะครับยังไงอยากจะเบรกเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งวู่วามนะครับลองให้มันมาถึงมือกันก่อนนะครับแล้วก็ลองดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน hands on แล้วมันดียังไงประสบการณ์การใช้งานมากแค่ไหนนะครับโดยส่วนตัวของผมนะครับอ่านมาทุกอย่างแล้วดูมาทุกอย่างแล้ว ยังครับยังโดยเฉพาะในส่วนของ การไม่มี อิเล็กทรอนิกส์ <laughs> การไม่มี silent shutter นะครับเสียงมันทำให้แบบโอ้โหดังขนาดนี้ครับย้ำอีกทีครับ เนี่ยเสียงมันดังมากครับทำให้แบบบางทีใช้งานแล้วอยากจะถ่ายภาพเงียบๆก็ทำไม่ได้นะครับก็เลยจะต้อง อาจจะต้องรอรอไปก่อนหรือไม่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายไปดูกล้องรุ่นอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไง ลองดู อันนี้ก็คือคร่าวๆที่เอามาเจอกันสำหรับ B-inside ในสัปดาห์นี้นะครับที่มาเร็วกว่าเดิมสักนิดนึงครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ใน อี พี หลักโดยต่อไปนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมครับว่าฝากคอมเมนต์ด้วยครับว่าคอมเมนต์ของคุณคุณครับกับกล้อง Full Frame Mirrorless ใหม่จาก Sony นะครับ เป็น Sony A7C ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคุณหรือยังนะครับ หรือว่ามีข้อไหนที่อยากจะรู้คุณคุณอยากสนใจหรือว่ามีมีข้อเสนออะไรในส่วนของกล้องตัวนี้เนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนเอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเอามาแลกเปลี่ยน ความรู้กันนะครับหรือว่าผมจะตอบในทุกๆคอมเมนต์นะครับแล้วก็เจอกันใน อี พี หลักอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Alpha.